เป็นไง
วันนี้อีกแล้วเป็นวันที่ฉันจะต้องบอกลาลูกชายฉัน
ไอ้พาร์ทน่ะไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่นะ มันคือรถมอเตอร์ไซค์ที่ฉันรักอีกคันหนึ่งนะ มันไม่ได้พังไม่ได้อะไรนะก็คือ
รถ รถมอไซค์ที่นายรักงูสิงก็ไม่อยู่แล้วอาวันก็ไม่อยู่มันคันไหนอีกเหรอ
นี่น้องเม็ดแตก
น้องมัสแตงเหรอ
เม็ดแตก
โอ้โห
เม็ด
โอ้โหรถที่อะไรชื่อเมตแตสนะ
นี่ คือฉันไม่รถฉันไม่ได้พังไม่ได้
ไหนไหนน้องเมตแตสไหนคันไหนเนี่ยฉันไม่เคยเห็นเลย
นี่ฉันจอดแล้วก็เช็ดล้างเรียบร้อยแล้วฉันไม่ออกลาไม่ได้ว่ารถจะพังหรือจะโดนไฟแนนซ์ยึดหรืออะไรใครจะหายไปไหนก็คือมีลูกค้าคนหนึ่ง เคย คือผมเนี่ยเคยโพสต์ขายรถคันนี้ไปนะผมเป็น Wave ร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ชื่อน้องว่าน้องเม็ดแตด ที่ฉันจะขายไปก็คือ
น้องเมสแตส
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อแม่งโคตรคูลอ่ะ
โอ้คูตรงไหนวะ อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งก็คือเป็นรถถือว่าเป็นรถไว้โชว์ของที่ร้านแต่งไว้โชว์แล้วเก็บไว้แบบกะว่า
อ๋อหมายถึงว่าเป็น The Collection ที่ดีที่สุดของนายว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่เวลาลูกค้ามาเนี่ยจะต้องมาถึงมาเห็นคันนี้จะต้องขอถ่ายรูปบางทีก็เดินมาเดินมา
อ๋อทุกคนที่เดินมาเนี่ยต้องชอบจับรถคันนี้
มันจับทุกคันเลยไม่รู้ว่าทำไมเวลาคนเดินมาร้านหน่อยเท่าไหร่นี้ แต่
หรือว่า
รถก็ดับอยู่นะรถก็ปิดอยู่
กลัวว่าคันเร่งค้างหรือเปล่าวะเป็นการเช็คเหรอ
มันลองจนรถเร่งขาดทั้งที่รถแบบจอดเฉยๆมาถึง
อ๋อรถดีๆอย่างนี้เหรอ
อืมมาถึงอะ อยากรู้มันรู้อาการอะไรอ๋อมีลูกค้าคนหนึ่ง
เออ
เขาแบบ ติดต่อมาเริ่มแรกเคยโพสต์ขายรถคันนี้ครับเวฟร้อยยี่สิบห้าโพสต์ไปขายประมาณแสนหนึ่งเลยนะเก้าหมื่นเก้าพันบาท
เฮ้ย โอ้โห
คนจะงงเฮ้ยรถเวฟอะไรวะราคา จะเป็นแสน
เออ
ก็เป็นรถเวฟคันนี้ของผมเลยเวฟร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี คือจะแพงเพราะอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป รู้จักกับรถของผมคันนี้แบบเต็มๆแล้วก็รู้จักกับลูกค้าคนนี้เลยเขาแบบตามมา
มามาจากไหนเหรอ
จากอ่าอันนี้เขามาจากอะไรชัยภูมิ
เฮ้ย
บอกมามาถึงมาซื้อถึงที่เลยเริ่มแรกก็
มาขนเองเลยนะ
เอางี้ดีกว่าไปเดี๋ยวไปฟังเรื่องราวเขาดีกว่าเดี๋ยวเขามาถึงที่หน้าร้านแล้วนี่เชิญเลยมาสวัสดีครับ โอ
อ๋อพี่สวัสดีครับ
้ เจอเลยนี่ เป็นทหารชายแดน เอ๊ะมองหาอะไรนะ
ไม่ ไม่แกเราอยู่ในโลกเป็นทหารแกควรต้อง
เออเดี๋ยวทหารต้องอยู่นั่นลูกค้าเพราะว่าน่าจะฝึกมาเยอะแล้ว นี่
ครับ
ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไรนะครับ
ลาดตระเวนป่า
ลาดตระเวนเฮ้ยเหมือนเหมือน
เฮ้ยเป็นทีมเก็บเห็ดเด็
เฮ้ยไม่มีวงการนี้แบบว่าในราชการนี้เหรอ
ไม่ ไม่ใช่
แกจะลักลอบเห็ดที่เขาแบบสงวนพันธุ์ไว้อะมาขายเด็
อ๋อ
ลักลอบอะลักลอบได้
เฮ็ดเฮียอะไรสึงวันพัน เขามีเด็ดไปกินให้หมดเออเขาเขาน่าจะร้อนป่ะมามามาเชิญเชิญเชิญครับเออเออมามาดูก่อนเขาเขาฝึกมาเยอะก็จริงแต่ว่า
ก็ถือว่า ทดสอบผ่านละ
สอบผ่านถือว่าให้ซื้อรถคันนี้ได้แต่ต้องบอกก่อนนี่มาจากที่ไหนนะครับ
ได้
ชัยภูมิครับ
จังหวัดชัยภูมิต้องบอกว่า
ไม่คือพี่มาธุระที่นี่แล้วก็มาเอาหรือว่ามาเอารถโดยเฉพาะเลย
มาเอารถโดยเฉพาะครับ
แสดงว่า ใจรักว่ะก็นายเคยบอกไหมว่าเอ้ยไม่ใช่นายพี่เขาเคยติดต่อครั้งเดียวแล้วก็มาเอาเลยหรือว่าเคยเดี๋ยวจีบซื้อรถคันนี้หลายครั้ง
โอ้ต้องต้องบอกก่อนว่า โทรมาบ่อยมากเลย โทรมาบ่อยไหมคิดว่า
ปล่อย
เป็นคนแบบมันก็มีลูกค้าคนหนึ่งก็ติดต่อมาเหมือนกันที่จะมาซื้อรถคันนี้ของฉันคือน้องเมตแตดรู้ไหมรถผมผมชื่อน้องเมตแตดนะ
รู้รู้
รู้เราจะเอาน้องเมตแตดไป
เฮ้ยมันก็เหมือนคนที่เขาซื้อซื้อควายนะแบบเวลาแบบสมมตินายมีควายใช่ไหม
อืม
ฉันอยากได้อย่างเงี้ย ฉันก็มาซื้อแต่นายยังไม่ขายนะเว้ยอีกประมาณเดือนนึงฉันก็จะซื้อของมาฝากนายมานั่งคุยมานั่งดูควายตัวนี้แบบอยากได้จนจนเจ้าของเขาว่าเฮ้ยแบบรักจริง
อ๋อ
มันอยากได้จริงๆมันต้องดูแลจริงแน่นอนไม่งั้นมันไม่มาหาหรอกเหมือนการไปจีบขอลูกสาวเขาอะไรเงี้ย แล้วก็นายก็ใจอ่อนนายอาจจะมาฉันมาครั้งที่สี่ที่ห้าแล้วนายใจอ่อนนายก็ขายให้ฉัน
โอ้ ก็ถือว่า ใช่เลยนะมีส่วนเลยนะเพราะว่าโทรมาบ่อยนะโทรวันหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสองสามอันนี้แบบเห็นเห็นเฟซนี้โทรเข้ามาแล้วอะไรอีกเนาะนี่จะตามมาแล้วก็ว่าจะเอาให้ได้ทั้งทั้งที่ในใจคิดว่า คงพูดว่าไม่เอาเราพูดเราไม่ตอบเราคง
ถ้า ถ้าเขา
คงไม่เอาละ
มีเงินพร้อมซื้อในราคานี้จริงๆนะเขาอาจจะหาซื้อที่อื่นก็ได้แต่ว่าคือเขาอยากได้ อันนี้แล้วเขาก็คงมั่นใจนะว่า สักวันเขาต้องได้เป็นเจ้าของรถคันนี้คือก็ไม่เคยมีใครมาถามบ่อยๆเหมือนพี่คนนี้
โทรโทรมาบ่อยจนแบบ ถึงแบบอ่าใจอ่อนเลยใจอ่อนแบบว่า
แสดงว่า พี่นี่เป็นรักจริงนะเนี่ยอยากอยากได้จริง
อืม เอางี้ไปดูไปดูน้องไม่เตะก่อนมาเนี่ย
ๆนี่
แบบว่ามาไม่ใช่มาเพิ่งมาเนี่ยมาแต่เมื่อคืนเลยไหม
ใช่ใช่ครับ
มารอแล้วก็นอนเปิดโรงแรมนอน
ที่ไหนบอกว่าพากินเหล้ากันนี่นะ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยแสดงว่าเขามอมนายให้เมาแล้วนายใจอ่อน
เออฉันแบบเมายกให้อยู่นี่พี่เดี๋ยวผมไปซื้อเบียร์ไปซื้อเบียร์ก่อนนะสันเป็นนึกว่ากินเบียร์ป๋องสองป๋องเลยแบบกับทีมงานเขา
แสดงว่า นายเมาเผลอพูดไปแต่ว่ามันกลับคำไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
นายพลาดเพราะนายเมาเนี่ย
มา มามาดูดู เออ
เฮ้ย อันนี้
นี่ฉันอ้าวกล้องไง อ้าวเป็นรถที่จอดโชว์อยู่ที่บ้านผมเป็นเหมือนมันว่าถ้าใครมาก็ต้องขอมาขอถ่ายรูปคันนี้เลยน้องไม่แตด แล้วเขานี่ติดตามดูช่องเรามาตลอดแล้วรู้เลยรถอันนี้เป็นอะไรยังไงอยู่ดีบางทีมาพูดถึงเรื่องราวโอ้รถคันนี้เวลาสตาร์ทต้องทำนี้ใช่ไหมพี่ดูเขาดูบอกถึงว่าเรื่องสตาร์ทรถนะรู้เลยว่าต้องสตาร์ทยังไงบางทีลูกค้ามาเล่นรถคันนี้นะมาถึงมาถึงมาก็จะมากดมาตรงกดแชะแชะแชะสตาร์ทเลยแต่ที่จริงรถคันนี้จะมีสูตรในการ
แสดงว่าเขาชอบทำอย่างนี้เหรอ
step ในการสตาร์ท อันนี้ก็มาที่จริงมันสายคันเร่งขาดนั่นแหละที่จริงจะเอาแต่เมื่อคืนแล้วขาดเพราะว่าลูกคนมาถึงแป๊บเนี่ยอย่างนี้เลยก็เลยขาด
หมายถึงเขาทำให้มันเป็นเลย
จักแมงดอก เงียบ
แต่พี่คนนี้เขาคงไม่เข้ามาเขาไม่ได้จับนี่ครับ
ก็ก็ยังไม่จับเลยเขามาเขาเห็นเขามารอดูรถว่ามาถึงประมาณสี่ทุ่มเนาะสามสี่ทุ่มรอดูรถอีกจนถึงจะเที่ยงคืนเพื่อเห็นรถคันนี้ค่อยกลับไปนอน พอได้เห็นแล้วเป็นไง
สุดยอดอะสวยสวยแรง
สุดยอดไหม สวยแบบแรงไหมแบบ
แรงอะ
รถมีเยอะแยะแล้วไม่ไม่เอาคันอื่น
ทำทำไมเพราะพี่ถึงถูกใจรถคันนี้อย่างเดียว
อ่าทำไมทำไมถึงถูกใจรถคันนี้
ผมชอบสีตัวนี้ครับของเวฟรุ่นเนี้ย
อ๋อ
อ้าวหมายถึงรุ่นนี้เขาไม่ค่อยมีสีนี้กันเหรอ
มีอยู่ครับแต่ว่าเหมือนว่าผมชอบแบบสีเนี้ยสีสไตล์แบบเนี้ย
อือฮึ
ผมว่ามันสวยกว่าสีอื่น
ซื้อเนี่ยที่จริงผมก็แนะนำเอาไม่เอารถลูกเดิมๆเดี๋ยวผมแต่งอย่างนี้ให้จะบอกอยากเอาคันนี้เลยไม่เอารถเดิมๆเพราะส่งรูปไปบอกว่าอยากได้รถที่มันแบบจบๆแต่งเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แล้วพอผมบอกราคาไปเนี่ย ก็แบบไม่ได้แบบ
ไม่ได้อึ้งไม่ได้สะเทือน
ไม่ได้ต่ออะไรได้สักคำเดียวเลยเขาบอกว่าพี่ให้ผมมัดจำกี่บาทส่งเลขบัญชีมาเราก็ผมส่งไปไหมเลขบัญชี
ไม่ ไม่
ไม่ส่งไม่ส่งให้ก็คือ ไม่ใช่เลยนะในใจก็แม่งไม่อยากขายว่ะ ไม่อยากขายแล้วแล้วทักมาเราไม่ตอบ
ครับ ครับ
แล้วถึงขั้นโทรมาเลยพี่เมื่อไหร่จะส่งเลขบัญชีให้ผมเออ
ครับ
เคยมั่นใจไหมว่ายังสักวันยังไงพี่ต้องได้คันนี้หรือว่าพี่ใช้ลูกตื้ออย่างนี้
ตอนแรกที่พี่โอมว่าบอกว่ามีคนชัยภูมิจะเอาผมคนนึงแล้วก็คนอยู่โคราชคนนึงผมมาคิดแล้วอ้าว
กับ โคราช
คราวนี้เขาบอกว่าพี่โอมบอกว่าจะเอาทั้งสองคนคราวนี้ว่าไฟแนนซ์ถ้าใครเครดิตดี
ไปผ่านก่อนได้เลยอย่างเงี้ย
ผ่านก็เอาคนนั้นผมก็เลยคิดว่าโอ้สรุปเราหาเงินดาวน์มาไว้แล้วสงสัยจะไม่ได้แล้วมั้งรถคันนี้
เอ่อเดี๋ยวจะบอกก่อนรถคันนี้ผมขายไปแปดหมื่นเก้าพันบาท คือคนเมื่อกี้ป้าข้างอ่ามีลูกค้ามาหน้าร้านเขามานั่งกินข้าวนะเขาว่าอ๋อจะลูกค้ามารอแต่หน้าร้านเลยมาเขามาดูรถรุ่นไหนเหรออ๋อมาซื้อเวฟครับผมซื้อคันเท่าไหร่อ่ะอ่าประมาณเก้าหมื่นบาทครับเกือบแสนนะครับผมเขาฮะ รถอะไรเวฟนี่นะ หนูก็ขับอยู่ป้าก็ขับอยู่เนี่ยเวฟซื้อมาห้าหมื่นกว่าบาทเองเวฟร้อยยี่สิบห้ารถเวฟอะไรต้องเป็นแสน ผมว่าโอ้มันมีเรื่องราวมี story แล้วก็มันมีของที่แบบถ้าผู้ชายเราก็รู้เนาะอย่างเช่นมีของแต่งอะไรที่เป็นของแท้ปั๊ม Brembo ปั๊มล่างน็อตอะไรทั้งคัน นี่แหละครับผมเขาก็งงกัน แต่นี่คือเขาไม่งงเลยนะ ผมบอกราคาไปเนี่ย ปั๊บเขาว่าโอ้พี่ผมอยากเอาแต่ว่าถามว่าซื้อได้ไม่ได้วันนี้มาซื้อคันนี้แต่ว่าไม่ได้ซื้อเป็นเงินสด คือผมจะบอกร้านผมนี่ตอนนี้เปิดผ่อนแล้วแต่ก่อนหน้านี้ทักมานี่จะมาซื้อเลยแต่ตอนนั้นไม่มีผ่อนใช่ไหม
ครับไม่มีผ่อนมีแต่สดพี่
ทัก ก็โอ้ยคิดเพราะว่ามีสดต้องโอ้โห ถือว่าแพงนะ
คงคงคงเก็บเงินไม่ได้อะ
รถเงิน เออ พอรู้ว่ามีผ่อนปั๊บนี่ติดต่อมาอย่างเร็วเลยผมจะเอาแล้ววางเงินดาววันนี้เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นสี่พี่
สองหมื่นสี่พันบาทถือว่าดาวเยอะนะสำหรับการดาวมอเตอร์ไซค์เงี้ยถ้าไปดาวมือหนึ่งเนี่ยนะ ที่ดาวไปดาวนี่ ผ่อนสบายสบายเลยนั่นนะ
เฮ้ยขนาดรถยนต์เคดีเขายังดาวแค่เจ็ดพันยังออกรถได้เลย
อ่า อันนี้เขาเลือกที่จะดาว
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นสี่เออสองหมื่นกว่าบาทเลย ดาวรถใหญ่ได้เลยรถยนต์พวกรถ
ได้สองคันนะถ้าแบบเคดีอะไร
เก๋งรถ อ่า ก็สรุปพอเขาบอกว่าจะดาวผมว่าอ่ะโอเคผมก็ลองแบบส่งเครดิตไปก่อนคิดว่าได้ไหมเนาะถ้าไม่ได้เราก็จะเก็บไว้เลยจะไม่โพสต์ขายเลยจะไม่โพสต์ ดันไฟแนนซ์บอกว่า ผ่านอนุมัติผมอืมอนุมัติแล้วเขาจะยังยังแต่พออนุมัติฉันก็คิดว่ายังไม่เก็บเงินมัดจำนะที่จริงการจะดำเนินเรื่องอะไรทุกอย่างเหตุผลที่ไม่เก็บมัดจำเพราะว่าคิดว่ายังแบบไม่ไม่ขายอ่ะไม่ไม่ได้ชัวร์จะขายกะว่าที่จริงถ้าคนจะซื้อจริงผมได้เก็บมัดจำแล้วผมไม่ได้เก็บสักบาทเลยเพิ่งจะมาขอมัดจำผมจะให้เองนั่นบังคับผมเลยซ้ำไปพี่เอาไปเถอะเอาไปเถอะเอาไปเถอะ ผมเอาเอาเอาก็เอาครับ สรุปว่าไม่ได้โอนมัดจำ มาถึงที่หน้าร้านเลย นี่ก็จะมาเอาคันนี้ไปเดี๋ยวต้องบอกก่อนราคาแปดหมื่น ห้าพันบาทแปดหมื่นสี่พันบาทเอารถให้ไปคันนี้ดาวรถคันนี้ไฟแนนซ์จัดให้อยู่ที่ที่จริงแล้วรถคันนี้เดิมๆของผมเขาจัดให้อยู่ที่ห้าหมื่นแปดพันบาท แต่มันเป็นรถที่ถือว่าไฟแนนซ์จะให้ลงปรับราคาลงเพราะว่ามันเป็นรถแต่งแต่งแบบนี้แต่ไฟแนนซ์ยังชอบนะเพราะมันแต่งแบบยังเป็นทรงที่เป็น
ยังทรงเดิมๆนะ
เดิมๆใช่ตลอคือตอนนี้ใส่แค่กระจก
ตลอ ก็เป็นตลอเลย
เป็นตลอเลย ผ่านตรวจสภาพอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างไฟแนนซ์ปรับราคาลงเหลือห้าหมื่นสี่พันบาท อันนี้ผ่อนผ่อนกี่ปีนะคุยกับไฟแนนซ์
สองสองปี
ตอนนี้ก็ผ่อนระยะเวลาสองปีคุยที่จริงมันผ่อนได้หนึ่งปีสองปีสามปีลูกค้าเลือกได้
ครับ ครับ
เลือกอ่าถ้าหนึ่งปีก็จะส่งประมาณสามพัน
สามพันกว่า
สามพันกว่านี่เลือกเป็นสองปีก็ส่งเท่าไหร่สอง
ครับ เกือบเกือบสามพัน
เกือบสามพันสองพันแปดสองพันเก้า
สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
สองปี
ครับ
ถือว่า ชิลไหม
ก็ชิวพี่ชิวครับเดือนละสองพันกว่าบาท
พอได้เนาะ เดียวซื้อสดไหมแบบโอ้โห
ครับก็ดีกว่าซื้อสด
รวมดอกเบี้ยไปแล้วคันนี้ตกไปก็
ประมาณเจ็ดหมื่นเอ็ดกว่า
เจ็ดหมื่นอุ้ยไม่แพงนะ
ครับ
ดอกเบี้ยถือว่าถูกมากๆเลยกับการดีลไปซื้อสดเราต้องเงินก้อนมาอันนี้ได้ผ่อนไป
ใช่
แล้วในใจพี่เนี่ยถ้าเอากลับไปถึงบ้านแล้วเนี่ยพี่จะทำอะไรอีกไหมหรือว่าแค่นี้พอ
ว่าจะเอาไปทำต่ออยู่ครับ
จะทำอะไรจะทำอะไร
ผมว่าก็จะเก็บเป็นคาร์บอน
อ๋อเปลี่ยนกันดีดรางเนี่ย
ครับ ครับใช่ครับ
เป็นคาร์บอน
ครับ
แค่นั้นที่คิดไว้
ครับ
คือรถผมนะผมว่า ผมว่าไม่ต้อง
เพราะว่ามันก็มันก็สภาพจบอยู่แล้วอะพี่
อะไรแล้วมันจบแล้ว จบแล้ว
ไม่แต่อาจจะเป็นความชอบไงแกชอบลายแบบนี้
ครับ
อ๋อเป็น
เออแบบ
ครับ
คาร์บอนนะ
ชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติกสีดำที่ก็จะอาจจะไป
ครับ
อืม
ทำเป็นลายคาร์บอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ผมไล่ step การทำคันนี้ว่าหมดต้นทุนเท่าไหร่เอารถเปล่าๆเลยคือซื้อรถที่เป็นมือหนึ่งมาแล้วมาทำตอนนี้รถคันนี้อยู่ไม่อยู่ สี่พัน โลทำเครื่องอีกเอารถเปล่า ห้าหมื่นเก้าพัน เอาตีไป หกหมื่น ตีไปเรื่อยกลม หกหมื่น ทำเครื่องอีกอ่ะตีไป ตีต่ำก็ได้อ่ะ สี่หมื่น อ่ะตีแค่สี่หมื่นตีต่ำนะสี่หมื่นอ่ะ เป็นแสนละ มาดูปั๊มบนแบมโบ้ เนี่ยครับผม อันนี้ก็เบิกใหม่ก็มีหมื่นประมาณหมื่นเอ็ดหมื่นสอง เอาปั๊มนี้แล้วกัน แล้ว ปั๊มล่างปักข้างโลโก้แดงแท้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โช้ค หลังแกสซี่ คันนี้ทั้งคันอะ ที่จริงมีการสะบัดแล้วถอดออกไปใส่อีกคันหนึ่งคือของแต่งตอนนี้ไล่แล้วนะประมาณไม่รวมรถนะของแต่ง ก็เกือบแสนละ ปั๊มบนเครื่อง หกเจ็ดหมื่นอ่ะตีตีผมตีต่ำสักเจ็ดหมื่นนะทำเครื่องทำสเต็ปทำนี้ เท่ากับรวมรถประมาณเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแสนสาม ดูเวฟที่ไหนทำประมาณแสนกว่าบาทแสนสามแต่ขายในวันนี้แปดหมื่นห้าพันบาท
เอาไปพี่ต้องดูแลดีๆให้แบบเป็นลูกรักเขาเขา
อืมผมจะรอติดตามดูแล้วเนี่ย
ลูกรักให้พี่พี่ก็ถ่ายลง เฟซบุ๊กด้วยพาไปออกทริปที่ไหนอะไรก็เลย
อืมอืม
มาโพสอีกทีเครื่อง
นะพี่โอมแต่ว่าพูดออกคลิปไปแบบนี้พอผมไปตรวจในเด็กแถวชัยภูมิจะขโมยไหมเนี่ย
โอ้ผมผมว่า ถ้าเขารู้ข่าวนี้นะก็ไม่ได้ว่า อะไรครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดเนาะผมเคยมีรถผมคันหนึ่งอ่ะ
ไม่ก็อาจ
ครับ
ผมผมจอดไว้หน้าหอเองในยุคอ่านั่นน่ะขนาดใส่ของปลอมเหรอออกมาปั๊มล่างผมหายเป็นแบมโบ้เหรอไม่มีปั๊มเลย แล้วก็คาบูเด็ดใส่อยู่ตอนนั้นขับรถสมาร์ทนะออกมากลับบ้านไม่ได้มานอนหอบุรีรัมย์จะต้องกลับบ้าน คาบูเด็ดหาย ปั๊มหายเบรกก็เบรกไม่ได้โอ้เลยก็ต้องนั่งรถบัสกลับอ่ะอันนั้นยุคนั้นผมว่าในยุคนี้เอาให้เป็นของแท้เรามีราคาแล้วสมมติถ้าถอดได้นะ
ครับ
เอาไปขายมีคนซื้อจริงๆด้วยมันมีเพจมีกลุ่มรับซื้ออ่ะถอดไปขายอย่างปลาข้างโลโก้แดงเนี่ยตอนนี้ได้แน่นอน สี่พัน ห้าพัน บาทรับซื้อเลยปั๊มบนมีแน่นอน แปดพัน บาทถอดไปตอนนี้ได้ตอนนี้เลยล้อดุมอ่าโช้คแก๊สซี่นี่ถอดขายตอนนี้เลยมี สามพัน บาทท่อนี้ก็มีสอง สามพัน บาท ถอดเครื่องมีอีก โอ้โหเอาอะไรขนาดนั้นมึงทำไปทั้งคันเลยดีกว่า
เอาไปทั้งคันแล้วไปชำแหละที่บ้านเลยนะ
อืม อืม สตาร์ทอะไรยังไง เคยดูในคลิปแล้วต้องทำไงจำได้ไหม ต้องใส่เกียร์ถอยหลัง
ครับ
อ่ะอันนี้ความจริงถามว่าสตาร์ทธรรมดาอย่างนี้ไหมมันได้ไหม มันมันก็ได้แหละแต่ว่าถ้าคนแบบถนอมรถหรืออะไรนะมันต้องถอยให้เฟืองมันแบบมาขบกันแบบในแบบระยะพอดีแบบเนียนแบบติดกันเนี่ยเพราะตอนนี้รถมันวิ่งรถมันไหลรถมันใส่เกียร์มันก็เฟืองมันจะถอยห่างกันอันนี้เราใส่เกียร์ปั๊บ อ่ะผมเปิดด้วย อันนี้เป็นเกียร์หนึ่ง ปั๊บเกียร์หนึ่งแล้ว เกียร์หนึ่งแล้วก็ คือเราถอยขนาดไหนมันจะไปชนของมันเองเลย ชึบ สวัสดี นะมาถึงไง ไม่ต้องกลัวไม่ได้พังหรอกอย่างเงี้ยครับคนลูกค้าแบบบางทีมาขอมาผมจอดเนี่ยลูกค้าก็มาสตาร์ทเล่นต้นไดผมแบบเนี่ยผมเปลี่ยนไดอะไรให้ใหม่หมดแล้วเนี่ย
แต่ว่า แต่ว่าไม่ไม่ไขลาน
<laughs> ใช่ครับมันมันไม่ไขลานเนี่ยพอพอมันชนแล้วใช่ไหมเราก็
ครับ
ถอนเกียร์
ครับ
เป็นเกียร์บ้างเราสตาร์ทเลย เนี่ยไม่ต้องบิดเลยครับติดเลยพอติดเราเปิดดู จบครับ
ครับ
ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย อะไรเครื่องเย็น อ่าอันนี้จอดไว้ก่อน เดี๋ยวต้องบอกก่อนรถผมเนี่ยเติมน้ำมัน อี แปดห้า
ครับ
มีน้ำมันไหมล่ะแถวนั้นนะ
มีอะพี่ แถวละเวผมไปซื้อแถวละเวเอา
อ๋อ ผมก็กังวลเรื่องน้ำมันนี่แหละเพราะแต่ละที่ไม่รู้ว่าจะมี
ก็ จากที่ผมอยู่ไปละเวก็ประมาณสามสิบกว่าโลแค่นั้น
อื ม อ่ะ โอ้พร้อม โอ้โห เสียงโคตร เมื่อคืนลองไปรอบนึงแล้วยังรู้สึกอยากขี่แล้วแบบ ไม่อยากขายเลยว่ะ โอ้ อันนี้บอกแค่เรื่องสตาร์ท ต่อไปขับขี่
ครับ
ขับขี่ก็ใส่เกียร์ทั่วไปหนึ่งเหยียบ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 ลงไปแค่นี้แหละ โอ้โหเป็นไงเสียง
สุดยอดครับ
เสียนไหม
โอ้เซียนคันเร่งนะ
เสียน
ขับกลับชัยภูมิเลยไหม
โอ้โห
ขับว่าขับขับได้นะขับได้ว่าผมคันนี้ออกคลิปแล้วผม
อย่าเลย อืม
ขี่ขึ้นเขาเลย
ผมกลัวโดนตำรวจเดี๋ยวพี่
โอ้ ใบเสร็จเรียบร้อย
นี่จ่ายตังค์เลยไหมครับพี่โอม
ก็นี่เดี๋ยวผมจะปั๊มให้ก่อน
ครับ
รอใบเสร็จวันนี้จะจ่ายเท่าไหร่นะครับ
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พันบาทผมจะบอกก่อนมาพักเนี่ยที่จริงก็จะดาวสองหมื่นห้าพันบาทมาหาผมไหมว่าพี่อุ้มไอ้ผมให้ช่วยที่พักผมหน่อยเด้อจะ <laughs> ผมอ่ะได้เลยค่าน้ำมันค่าที่พักจัดให้เลยก็ลดให้อีกได้ซ้ำไปนั่นเนี่ย
ครับ
แล้วฉันไปบวกค่ารถวีโก้แกให้
ค่าอะไรวะ
ปั๊มน้ำแกรั่ว
เอ้ย
แล้วฉันบวกให้อีกพันหนึ่ง
เฮ้ย ฉันจะเพื่อฉันอีกแล้วเลย
นอนนอนนี่คืนหนึ่งนะ
โอ้โห
ทำเป็นวันนะ
วันวันวันหยุดผมหมดแล้วสิ
นี่ใบเสร็จวันนี้มัดจำ สองหมื่นสี่พันบาท ชึบอ้าว อ่า อันนี้อันนี้คือเป็นใบเสร็จ ว่าสี่หมื่นแล้วที่เหลือมันก็สองหมื่นสามสี่ห้าหมื่นที่ที่เหลือก็ยอดที่เหลือผมถามว่าผมจะได้ตอนไหนผมจะได้อีกประมาณสองอาทิตย์เงินจะเข้ามาที่ยอดไฟแนนซ์จัด
อ๋อ
อยู่ที่สองห้าหมื่นประมาณห้าหมื่นห้าพันบาทไฟแนนซ์จะ มาให้ผมรวมกับนี้เป็น อันนี้
ห้าหมื่นห้าเป็นเจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้าอืมเจ็ดหมื่นเก้าเท่ากับรถ ที่จริงมันแปดหมื่นอ่ะลดให้แกเลยให้ลดเหลือแปดหมื่นบาท แต่ว่าก็ช่วยค่าน้ำมันอีกค่ามานอนอีกก็เหลือเจ็ดหมื่นเก้า แต่ที่ผ่อนเนี่ยไม่ได้ผ่อนมาโอนมาให้ผมนะจะเข้าที่ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์จะให้ ใบเหมือนคีย์การ์ดเราสามารถไปผ่อนได้ที่ไปจ่ายได้ที่เซเว่น
จะว่าเอกสารอยู่ใต้บอร์ดไหมครับ
เอกสารผมต้องเข้าไฟแนนซ์แล้วผมส่งเป็นหน้าเล่มไปให้เพราะเล่มคราวนี้เล่มเล่มเราจะไปอยู่ที่ไฟแนนซ์ละเราจะได้แค่หน้าเล่มเราผ่อนเสร็จเราจึงได้เล่ม
หน้าหน้าเล่มเนี่ยได้ตอนไหนครับ
ได้ตอนนี้เลยครับได้ตอนนี้ก็คือถ่ายเอกสาร
เพราะว่าผมกลัวมีปัญหาตอนขนรถขึ้นไปเจอด่านเจออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ต้องคือตอนนี้รถคือรถเข้าไฟแนนซ์ก็คือเล่มจะต้องไปอยู่ที่ไฟแนนซ์
ครับ
เราจะมีพกหน้าเล่มเหมือนเราซื้อรถมือหนึ่งรถยนต์มือหนึ่งมือสองทั่วไปเขาจะให้เป็นหน้าเล่มเราพกไว้อ่าฮะแล้วรถตอนนี้จะโอน
ใช่ครับก็จะมีแค่หน้าเล่มเฉย
เป็นของบริษัทของอ่าไฟแนนซ์แล้วผู้ครอบครองก็จะเป็นนี่นะครับผม แล้วก็ผ่อนผ่อนเสร็จกี่ปีนะสอง
สองปี
อ่าสองปีปุ๊บเราก็จะได้เราก็จะโอนกลับมาคืนเป็นชื่อเราค่าโอนก็ประมาณวันนี้ที่จะต้องเสียก็มันจะมีค่าหนึ่งเลยค่าประกันรถหายพันสองร้อยบาทคืออ่าไฟแนนซ์เขาบังคับแล้วสองก็คือค่าโอนเราจะต้องโอนจากเนี่ยรถชื่อรถมันเป็นชื่อผมนี้เนาะก็จะโอนไปเป็นของไฟแนนซ์ค่าโอนคือลูกค้าต้องเสียเองนี่สองอย่างแต่วันหนึ่งวันไหนวันหนึ่งเบื่อหรืออะไรแบบถ้ายังในสภาพนี้นะติดต่อหาผมได้ กล้าซื้อเลย กล้าซื้อ
ไม่ไม่เบื่อหรอกพี่โอม
คิดว่ายังไงจะ
เพราะว่า ผมชอบตูดของรถคันเนี้ยมันแหลมมันเป็นทรงเหมือนเวฟร้อยยูบ็อกตัวเก่าอ่ะ
อ๋อไอ้ร้อยยูบ็อกอืม
ครับ
wave ร้อยเอส
ใช่ครับ
อืม
เดี๋ยวเก่ามาเดี๋ยวก็จะเป็นเหมือนพวกนั้นน่ะเป็นกระแสอีกเหมือนเดิม
อ๋อใช่ยิ่งเก่ายิ่งแพงนะตอนนี้บางเอ่อเวฟร้อยยี่ห้ากระแสเขาทำกันหมดเป็นแสนเราไม่ได้
ถ้าเก็บไว้ก็ไม่เสียหายใช่ครับ ใช่
ขายกันเป็นแสนกันขายแพงกว่าบิ๊กไบค์อีกแล้วตอนนี้
ตั้งแต่เดิมๆยังสามหมื่นกว่า
โอ้ใช่หัวฉีด
ครับใช่
เขาขายกันเขาทำในกลุ่มก็ตอนนี้ทำกันสองสามแสนนะขายกันรถเวฟเนี่ยนะเวฟอะไรสองสามแสนโอ้ก็อย่างนี้แหละเวฟอย่างนี้แหละสองที่จริง
ครับอะไร อะไรเท
ถ้าเบื่อหรืออะไรนะจริงๆนะโพสต์ขายได้ผมว่าราคาสมมติผ่อนเสร็จอีกสองปีผ่อนเสร็จผมว่าโพสต์ขายในราคา rate แปดหมื่นเนี่ยก็ยังขายได้ แต่ว่าสภาพตรงนี้ไม่ใช่ว่าไปเป็นโหแบบถอดนั่นไปใส่ของ อ่าอย่างชุดสีไม่แท้และอะไรเงี้ยล้มอะไรมาเบี้ยวอะไรเงี้ยอย่างนั้นราคาจะไม่ได้
ผมเบิกใหม่อย่างเดียวพี่บางทีผมเป็นคนรักรถมากนะแค่ล้มอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ยผมเบิกฮอนด้าอย่างเดียว
อ๋อไม่ไม่ซ่อม
ไม่มีเทียมครับ
อ๋ออย่างนี้แหละเห็นไหมฉันเลย
ผมเบิกอย่างเดียว
มั่นใจที่จะปล่อยรถให้กับเบาหวานเปียกนี้ไป
ขอให้ ดูแลรถคันนี้ดีๆแล้วก็ขับ ให้ปลอดภัยเนาะเวลาขี่ก็
เออ รับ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 ผ่อน
เวลา อันนี้ได้เมียแล้วใช่ไหม
ครับได้เมียแล้ว
ก็ขอให้ได้มีเมียน้อยมาซ้อนรถคันนี้
อู้ กำลังใจแบบจากลุงแซมอีกแล้ว
<laughs>
ดูเจ
หาขี่ครั้งไหนก็ขอให้มีผู้สาวอยากซ้อนตูดรถคันนี้ตลอดเวลา
โอ้สาธุ
ไปเที่ยวคาราโอเกะก็ให้เด็กตบแย่งกันเพื่อที่จะขี่รถคันนี้
เฮ้ย โอ้
ขอให้ดูแลรถคันนี้ดีๆเหมือนหำของตัวเอง
โอ้หำเน่าดิ
ก็ไม่เป็นไรผู้ผู้ชายจะเป็นห่วงหำนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นจุดที่สำคัญที่สุด
เอออ่าอ่า
รถคันนี้ก็ขอให้ดูแลเหมือนหำตัวเอง
ฮะ สาธุสาธุ
เฮ้ยไม่มีใครอยู่ข้างบนเลยเหรอวะ
ตรงนี้ เอ้ย ได้ เฮ้ย อ่ะบันไดให้แกไปเลยเลยไหมล่ะ
ก็ไม่ต้องให้หรอกเพราะว่านายรถเยอะแล้วเดี๋ยวเขาเขาจะฟันรถคันนี้ต่อ
อ๋ออ๋อ เออเอาเอา อันนี้โอ้ยกำไร ฉันฟันมาแบบแบะเลยวะรับมาแค่หมื่นกว่าบาทเองคันนี้
จริงเลย
เออหายไปกำไรเจ็ดหมื่นอ่ะ ฉันว่าจะไปหากินเหล้าวะ แบ่งกันนะ
แต่ว่าฉันขอไปหาหมอนวดนะวันคืนนี้เราจะแยกกันไป
อ่าอ่าอ่าแล้ว
นายไปกับพวกตากล้องไปกินเหล้าแต่ฉันจะไปขี่บิ๊กไบค์ไปเที่ยวหมอนวดคนเดียว
เฮ้ยทำเป็นทีมเลยวะเฮ้ยเดี๋ยวฉันไปกินเหล้าถ้าไงเรื่องถ้าหมอนวดมีเหลือก็โทรหายังไง
ใช่ ได้นาย
ถ้าถ้าเราเหลือฉันก็จะแบ่งให้นาย
ค่าหมอนวดมันมีพันห้าพันแปดสองพันฉันเอาพันแปดพอ
ฉันเหรอ
นายเอาไปห้าร้อย
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
นายฉันเอาสามพันพอเผื่อฉันให้ฉันสั่งเบียร์นั่งกินเท่ๆเลือกดูเด็กปุ๊บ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 
ยี่สิบสี่ แล้วต่อไป อันนี้หนึ่งฉัน
แต่ฉันพันแปดมันก็จะเหลือพัน
ค่าค่าเด็กเท่าไหร่
พันสองเอาเผื่อไว้ให้ทิปพันหนึ่งทิปเด็กเออ
ถ้าให้เฮ้ยเผื่อเจอจำๆไปสองไปเลย
เออได้หรือว่าอีกสองไว้เผื่อฉันสุกี้หม้อรวม
อ่ะ เออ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 อ่ะ
ฉันของขาดมาสองเดือนแล้ว
เออ <laughs> ไม่ได้นานแล้วนะ
เออ
ขาดโดนแบบเด็กไก่ขาดของขาดสองเดือนแล้วไหม
สองเดือนฉันก็จัดสองเลย
ขาด เออเออเฮ้ยไปไปไปเปิดเปิดห้องอีกไหมล่ะ
เปิดห้องอีกห้องห้าร้อย
อ่าร้อยเปิดสองห้องเผื่อฉันไปเลยฉันเอาห้อง
มันห้าร้อยห้าสิบอ่าเดี๋ยวทอนให้เอามาสองพันเดี๋ยวฉันเก็บไว้ทอนให้อยู่แล้ว
เปิดห้องอ่าอ่าแล้วเบียร์ค่าเรานายไปจะไม่
มันรวมแล้วไม่กินเยอะไม่ได้มันเอาไม่ได้ดิมันจะเมา
เออ เอาห้องคาราโอเกะไหมมันมีแบบคาราโอเกะกับห้อง
มีแบบ วี ไอ พี ไง
กี่กี่บาท
ชั่วโมงละสามร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
แต่ฉันรอนายก็สามชั่วโมงเลย พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
มันก็ พันห้าสิบแต่ว่ามันพออยู่ที่ให้มา
อืมอืม
พอนี่ หนึ่งสองสามสี่พอพอ
พอไหมล่ะพี่ ฉันกินเหล้าฉันกันเลยหนึ่งสองสาม
พอ แต่ว่าแต่ฉันจะไปกินเหล้าเยอะไม่ได้มันจะหาไม่แข็งเดี๋ย เอาเอายาหำแข็งด้วยเอาไปเผื่อ ไว้กล้า
เข้าไป
ก็เผื่อแบบมันไหลคุยกับน้องเขาสนุกแล้วเรากินเหล้าเยอะไง
หาไม่แข็งดิก็ซื้อว่ายามแข็ง
ยาแปดร้อย
พันหนึ่งค่อยดอนแล้วค่อยคำนวณ
แปดร้อยแล้วก็ให้ทิปเด็กเชียร์หมอนวดเด็ก
ให้ไปแล้วไม่ใช่นี่
ให้ยังอันนี้ค่าเหล้ากับ หมอนวดสองคนเนาะ ก็เอาไปเผื่อไว้เผื่อให้ทิปมันห้าร้อยค่าเชียร์เด็กไง
เพื่อได้ อ๋อ
แล้วทีนี้ก็ ถุงยางอีกค่าถุงยางอีก
เออว่าลืมไม่ได้เลยเพราะว่าไปนี่มัน
มันมัน
เป็นโรคเป็นอะไรนายต้องใส่ถือว่านายไปเที่ยวหมอนวดดิ
ค่าถุงยางแบบดีเลย
เฮ้ยแบบดี
แปดร้อยบาท
เฮ้ยไส้อะไรเนี่ยไม่แพงด้วย
ไซส์เล็กสุดมัน สี่สิบแปดใช่ไหม
อ่าเฮ้ย
ของฉันไซส์สี่สิบเลย
โหหายาก
มันต้องสั่งทำแบบเล็กกว่าเก่า
กว่าจะได้เลย <laughs> โอ้แล้วไม่ใช่ว่าไปซื้อได้เลย
<laughs> มันมันไม่ได้แพงเพราะยี่ห้อนะ
แต่ว่านายสั่งล่วงหน้าแล้วค่อยมาถึงใช่ไหมกี่บาท
แปดร้อยกว่าบาท
แน่นอนเหรอไซส์สี่สิบ
ได้ได้แค่สองถุงเองนะ ปกติมัน วันทัช
อ๋อคือใช้
หกสิบหกสิบแปดบาทได้สามอัน
อันนี้
อันนี้มันไซส์พิเศษไง สี่สิบ
สี่สิบ
ทำเด็กน้อยเนี่ย
น้อยกว่าไม่พลาดอีก
<laughs> ก็โอ้โหสี่สี่ร้อยถุงละสี่ร้อย ก็ได้สองครั้งแต่ว่าฉันทนอยู่ก็เอานานคุ้มอยู่
อ๋อ เออได้ได้เฮ้ยเอาหลายรอบเลยถ่ายคลิปมาเพื่อให้ฉันดูด้วยถ้าเผื่อฉันไปไม่ทันฉันแค่ฉันดู
ได้ได้ แต่ว่าเผื่อโดนตำรวจจับอีกอีกห้าพันค่าด่านค่าผ่านด่าน
เออว่ะเมา
เมาแล้วขับ
เฮ้ยนายก็ขี่อ้อมก็ได้มั้ง
ไม่บางทีเราเมาเราลืมไงเราแบบอยากกลับบ้านไปนอนแล้วเราหาทางลัด
ไม่ได้นะ ใจจ่ายไปเลยดีกว่าจบๆจ่ายค่าตำรวจเลยไม่ต้องไปเคลียร์เอ้ยแม่งช่วยผมหน่อยบาง
ห้าพันไปเลย เออบางทีเผื่อฉันโทรหานายนายเมารับโทรศัพท์ไม่ได้อีก
อ่ะ ห้าพัน
ห้าพันแล้วก็ บางทีตำรวจมันจะขอเอ็มร้อยเขาอะไรเด้
เออว่ะ
มันต้องซื้อเป็นแพ็คหมดเนี่ย
พวกนี้แม่งไทยประชาชนจริงเลยว่ะ
เออพันหนึ่งประมาณมันเกือบพันแหละ
ค่าเกือบพัน
มันเจ็ดแปดแปดร้อยอ่ะแต่ว่าที่เหลือเดี๋ยวฉันเอามาทอนไง
ก็เพื่อเพื่อ เออ โอ้แม่งตำรวจแม่งจะต้องไถ่อะไรแบบ จับแม่งค่าปรับห้าพัน
แต่บางทีแต่ฉันว่าจะยืมรถ
เบื่อเลยตำรวจ
ฉันว่าจะยืมรถ เค อาร์ ไปเด็ก
มึงจะรับหมอนวดเนี่ยนะเอาลืมหมอนวดเขาอยู่ไหนแล้ว
เออมันไม่เห็นหรอกว่าเราขี่รถอะไรไปแต่หมายถึงว่าอยากแบบอ้างแม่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 งไปจอดเฮ้ยลุงแซมมาแล้ว
เออแต่สีมันเท่เลย เฮ้ยว่ะ
แต่ว่าตำรวจมันจะจับท่อไอ้เรื่องเท่านี้ไอ้ห้าพันนี่คือค่าเมานะ อีก
เมาแล้วครับเออเออ
เออเอาค่ารถไปอีกสามสี่พันเลย แต่ถ้าไม่โดนจับฉันจะเอามาคืน
เหมือน เหมือนคือเราขี่ไปเดี๋ยวเขาไปจับท่อเนี่ยเราไม่ต้องเขาจะไม่ยึดเสียค่าปรับไปเลย
เออก็ เสียค่าปรับไปเลยเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้มาจอดขายไง
โอ้หลอกคอ เฮ้ยได้รถกี่บาท
อีกเอามาเผื่อสี่พัน
สองสามสี่
เนี่ย ฉันก็ไม่กลัวด่านไม่กลัวอะไรไม่สนจะเป่าจนไอ้เครื่องเป่าทะลุแตกไปเลยฉันก็ไม่กลัว
เออ เฮ้ย สุดยอด
ว่าเราโลกผู้ชายเราต้องไม่หนีความจริงไง
แน่นอนฉัน
อันนี้พันหนึ่งนายไปกินเหล้ารอฉันเลย
ฉันจะกินมันจะ
แต่อันนี้ฉันไปเที่ยวหมอนวด
จะพอไหมล่ะเราฉันตอนนี้
เดี๋ยวนายโทรหาฉันเดี๋ยวฉันเอาเสร็จเดี๋ยวฉันตามไปจ่ายไง
อ๋อที่เหลือเดี๋ยวฉันไปนั่งกินรอ
ได้
นายมามาตอนไหนแล้ว
ฉันจะไปตั้งแต่
ฉันเนี่ยฉันจะออกไปวันนี้น่าจะอาบน้ำแต่งตัวอีกรอบหนึ่งเรา
ฉันจะไปเรื่องหมอนวดตั้งแต่ทุ่มครึ่งเพราะว่าถ้าเราไปช้ากว่านั้นนี่คนอื่นเลือกไปหมดแล้ว
เฮ้ย
เราจะมีตัวเลือกน้อย
ต้องเอาเบอร์เอาเผื่อฉันด้วยเฮ้ยเอางี้ฉัน
ได้
มัดจำเผื่อนายจองให้ฉันเอาเบอร์นี่เลย
ได้ได้
อ่าเดี๋ยวฉันไม่อยากหรอกฉันไปเยอะ
เดี๋ยวนายแต่ว่าเดี๋ยวโอนมัดจำเขาจะคิดสองเท่าเดี๋ยวนายโอนมาอีกสองพัน
อ๋อเพราะถ้าเราไปจองใช่ไหม
ใช่แต่นายไม่มี member นี่ฉันเปิด member ไว้นั่นไง
อื่นทีหลังบอกให้เปิดฉันด้วย
เออเออเดี๋ยวขายได้รอบหน้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวกำตังไปอย่างนี้เลยเปิด member ให้โอมสายชิวหน่อยครับ
จะได้ไม่ต้องมัดจำเสียอะไรเงี้ยทั้งนี้
ใช่แล้วก็ไปแบบตัวเปล่าไง
นะต้องโอนกี่บาท
อีกสองพันพอค่าไอเปิดค่าจองเด็กนาย
เดี๋ยวฉัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันโอนให้
ได้โอ้ยเดี๋ยวฉันไปนั่งกินเบียร์ก่อนฉันสั่งเบียร์ฉันโทรเอ้ยโอมโอนมาเลยตอนนี้เดี๋ยวจองเด็กให้อะไรก็ได้หมด
โอ้ขอบคุณนายมากว่ะไม่ได้นายวันนี้ฉันคงไม่ได้
นายจะคิดไม่ออกเลยเรื่องพวกนี้
เที่ยว ฉันงงว่า ทำไมนายคิดหรอ
ฉันที่เหยียไง
ลูกค้าก็จะไปเลย
โอเคนะ
เออ โอเคเดี๋ยวเอาเอกสารให้เขากันนะโอเคเดี๋ยวไงก็คลิปเราคลิปนี้ครับผมก็ บอกลาลูกค้าก่อนแล้วมอบเอกสารแล้วก็ลาลูกรักอีกรอบหนึ่ง โอ้ดูเขาว่าอ่ารักรถรักอะไรนะดูแบบว่าดูการ มัด มัดปอกแฮนขาด
ไม่แกจะเปลี่ยนอยู่แล้วแกบอก
อ๋อไปเปลี่ยนเอาเด้อไปเปลี่ยนเอา
จะเปลี่ยนเป็นลายคาร์บอนไงก็แกชอบคาร์บอน
อ๋อชอบคาร์บอน ไม่แพงหรอกปอกแฮนก็ประมาณเจ็ดแปดพันเนี่ยแหละ ไปไปเบิกใหม่เด้อเออผมไปโอเคเดี๋ยวเอาเอกสารให้สำหรับคลิปนี้ก่อนเราก็ตาม
ขอบคุณมากพี่
เดี๋ยวฉันโอนเงินให้นายเด้อ
เดินทางปลอด ได้เลย
ไปโอเค
เลื่อนลอยให้มาช่างแดนเดี๋ยวผมยำแทนเนื้อของดีของไอ้ไอ้ใบแมลง